มาพบพ่อครับ ผู้สาวงาม ผู้สาวงามเอากล้องจักหน่อยมื้อนี้ได้หยังมาขาย พ่อนำก็บ่เว้านำ
เว้านำเราแหน่
พ่อนำก็บ่เว้านำ
จะได้ซื้อของ
มีผู้บ่าวยังนี่มียัง เมื่อวานเด้อไปโขงเจียมถามสาวลาวล่ะ มีผู้บ่าวยังเพิ่นว่าบ่ทันมีมีแต่ผัวเพิ่นว่า <laughs>
บ่ได้แล้วเอาน้ำใส่
ซื้อน้องหยังก็บ่ทันถามลืมไปแล้ว ซื้อน้องหยังก่อ
ซื้อกี้
น้องกี้ โสดอยู่บ่ ตอบดีๆมีบ่ โอ้ เกือบโดนตี เกือบถูกตีนผู้บ่าวเพิ่น <laughs> แถวนี้นะครับเป็น ร้านดอกกระเจียวครับมีแต่ดอกกระเจียว3 ล้าน4 ล้าน5 ล้าน6 ล้าน7 ล้าน10 ล้านไปนะครับ ดอกกระเจียวทั้งนั้น
ขายอึ่งขายบาเลย
แม่ค้าขายหยังครับอึ่งบ่
ขายเห็ดมีเบิดทุกอย่างจ้า
ขายอึ่งขายผักมีทุกอย่างทุกแนว
มีทุกอย่างขายทุกอย่างบ่ขายแต่คน
เอา เป็นหยังคนคือบ่ขาย
บ่คนขายไปเดี๋ยวมันก็ได้เทื่อเดียวเนาะ
<laughs>
มาหาหยอกแม่ค้าฟังลาวเด้อเจ้าเด้อ
ครับหายอมไหมค่ะ มาทางนี้ต่อครับ สวัสดีครับแม่ได้ขายยังครับ ได้ขายแล้วบ่ ได้ขายอยู่ บักเคาะนี่เนาะ ก็ 10 บาท นี่เห็ดเพาะฝ่ายมันว่าเขาเอิ้นเนาะ
ฝ่ายกำลัง
โอ้ขาวๆนี่นะครับ ทางนี้ ไข่มดแดง ไข่มดแดงนี่อันหน่อยๆได้ป่ะนี่ กุดจี สบายดีไหมไง กำลังแก้ดอกกระเจียว
สบายดี ขายดอกกระเจียวเด้อ
กระเจียวด้วยจ้า
มาซื้อเด้อมาซื้ออยู่ประเทศลาวเด้อจ้า
มาสู่ประเทศลาวด้วยครับ
มาเด้อมาเด้อมาซื้อดอกกระเจียวซอยย่ายนี่
<laughs>
ยายขายดอกกระเจียว
ครับ แม่ค้าขายดอกกระเจียวคือกัน
ดอกกระเจียวเด้อ
เอาแม่ค้าออกกล่องจักหน่อย แม่ค้าขายดอกกระเจียว
ขายดอกกระเจียวงามๆจ้ามาซื้อซอยเด้อ
ดอกกระเจียวงามๆ ทางนี้
หาเกียบ
เห็ดเพาะ ทางนี้โลจักบาทอะไรเดี๋ยวนี้เห็ดเพาะครับ
นี่บ่
แม่นครับ
305
305 350 บาท
มาซื้อเฮ็ดเด้อเฮ็ดอ่อนๆงามๆนี่
มันถูกลงนะครับ มาทางนี้ก็เห็ดเพาะคือกัน
สิบบาทคะแนน
เห็ดเพาะหลายเด้อ เห็ดเพาะทั้งนั้นนะครับ
หาเหรียญ
ทางนี้ก็เห็ดเพาะครับ เห็ดเพาะงามๆ
ขอหนังโลละ 400
เห็ดเพาะหนังโลละ400หลายหลายเนาะ คือมีหลายนะ
เฮ็ดพอเด้อ
มา หาน้องพรทิพย์ต่อสบายดี สาวงามเอ้ากบออกแล้วบัดนี้ โอ้ไอ้จังไหนมันกระโดดออก เบิ่งล่ะ
ตัวใหญ่
กบตัวใหญ่ๆครับนี่ป๊าดตัว โอ้ไปสิบ่เอา กระโดดหนีล่ะ
มันยาก
พรทิพย์นะครับ มาเบิ่งมาเลาะเบิ่งแม่ค้า มาหยอกแม่ค้าคนงาม โอ้แม่เป่งก็หลายเด้อ
กล้องละร้อยละร้อย
ของละร้อยละร้อยนะครับ
ร้อยเดียวร้อย
ร้อยเดียวร้อยเดียว ก็อุดหนุนแม่ค้าเพิ่นได้เด้อครับนี่ๆ ป๊าดทุกคน กิจการฝั่งลาวขายดิบขายดีครับ ตลาด ขายบักเคาะขายกบขายเขียด ขายอึ่ง ขายเห็ดเพาะนะครับช่วงนี้เห็ดนะครับหลาย เห็ดเพาะดอกกระเจียวกบเขียดก็หลายครับช่วงนี้ สาธุนะครับ กบตัวใหญ่ๆ กบตัวใหญ่ๆ สบายดีไหมคะ แม่ค้าก็หน้าเดิมๆผมไม่เปลี่ยนแปลงเลย <laughs> มีแต่คนผู้งามนั่งนี่ เอามาทางนี้ต่อครับ มาทางนี้ต่อ ป๊าดตัวแม่ได้บุกมาหลายเนาะมื้อนี้
คุณค่ะ ซื้อกบเด้อจ้าเด้อกบจ้าแยงละร้อยจ้าแยงละร้อยนี่
โอ้กบตัวเอง
กบเด้อจ้าเด้อดอกกระเจียวงามๆสดๆจ้า ดอกกระเจียวดอกกระเจียวจ้า ใหม่ๆสดๆจุ่มๆนะจ้าเด้อ กบกันเศร้าจ้า
เปล่านะครับ มาทางนี้ต่อ สวัสดีครับ มาทางนี้ต่อกบเป็นเกียรติ โอ้ฟังคนหลายเลย ช่องตาอูนี่คนบ่ขาดเลยเนาะช่วงนี้เนาะ ฟ้าช่องตาอูคนบ่ขาดเลยช่วงนี้
แมนแมน
มียูทูบเบอร์มารีวิวหลายคนเด้อบ่นี่
บ่มีแต่เจ้า
มีแต่ผมบ่
มีแต่เจ้าคนรอผู้เดียว
โอ้ แต่ว่าช่วงนี้บ่ได้มาบ่อย นี่นะครับ บรรยากาศตลาดช่องตาอูนะครับ อยู่ฝั่งลาวเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง FC ถามมาหลายท่านช่องตาอูอยู่หมองไหนนะครับ อยู่บ้านหนองแสงเจริญพัฒนาตำบลโพนงาม อำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ สวัสดีครับแม่ แต่งโตงามเลยมื้อนี้ ฟ้าทุกคนเหมือนที่เรา บ่อึดคนนะครับนี่ แม่เป้งมดแดงกองละ50 บาทแม่เป็นขวเรียบร้อย พร้อมกินบ่แม่เนี่ย
จ้ากินได้เด้อจ้า
กินได้เลย แม่เป้งแม่เป้งไข่มดแดงก็มีเห็ดเพาะก็มี มีหลายอย่างครับ ฟ้าทุกคน คนไทยทั้งนั้นนะครับนี่
ได้เจ้าเลือก
เห็ดเพาะครับเห็ดเพาะครับนี่
เป็นหยัง
โลจักบาทครับเห็ดเพาะนี่
มันเต็มกระด้ามก็ได้เอาออกเก็บลงแดงแต่งของพี่ออกแดง
แม่มองนี่จักบาท
ไปก็กัน
350
เอาหนังมาให้น้องเบิ้งในหนัง
ทุกคน
ไม่หน่อยยังเหลือหน่อย
ตุ่มมาห่ม
เอาเห็ดขอหนังมาเบิ้ง
เออได้เห็ดเพาะ ปูนะครับกระปูกระปู เบิ่งนี่แหละครับเต็มๆอยู่ครับนี่ ปิดเทอมเอาพร้อมกันซะบาดนี้
เคยเริ่มซื้อเจ้าจะซื้อนะ โอ้ย
น้องพิงกี้ พิงกี้คนงาม
มารอบนี้พ่อคือเก่าครับคู่หูคู่สวยนะครับน้องปินกับน้องพิงกี้มาแล้วน้องพิงกี้นี่เราไปเสิงมาเรียบร้อยแล้ว สิขึ้นมอได้บาทนี่ ขึ้นม.4แล้วนะครับนักเรียนม.3ขึ้นม.4อันนี้เพิ่นเจ้าเรียนแล้วครับคนนี้ เฮ็ดธุรกิจแล้ว ผ่างามๆนะครับ ข้างขึ้นบ้างอีหนูขึ้นลานนะครับ
แม่แดงบ่แม่แดง
แต่ว่าพวก
แม่แดงขอลูกสาวได้บ่
หลายอย่างหน่อยเพราะว่าหนาวฝนครับ
ลูกสาวงาม
อยากได้บุหรี่อยากได้เราของเล่น เครื่องจักสานครกสากกระบุงกระตากระจองกระเบียน กระเป๋ากระสาดกระสิน มีเบิดทุกอย่าง มีหอดกระบวย ม่องก็มี ใส่ใจได้แค่มอง คือมองกัน
น้องพิงกี้ น้องพิงกี้มันได้ขายดีบ่ ได้ขายบ่ พอได้ พอได้พอได้
ร้านน้องจิ้มร้านน้องที่กี่มันมีหม้อมาขายด้วยครับนี่ อยากใส่
มาพ้อสาวอ้อย สบายดีน้องอ้อย มื้อนี้ขายหยัง
ขายปลา
ขายปลา อ้ายก็ถามอยู่ว่าไปอยู่หม่องใดมาขายปลาอยู่หม่องนี้บ่
บ่ได้มาโดน
อ้ายบ่ อ้ายบ่ น้องบ่ บ่ค่อยเห็นอยู่เด้เนาะ โอ้ เป็นหยังคือบ่มา
เช้าขายยาเลยบ่ได้มา
โอ้ คนงามนี่ เอาบ่แฟนมานำบ่แฟนบ่มาปกติ อยู่บ้าน ฮะ
มาขายปลาแล้ว
บ่ มาขายปลาบ่มาดอก สรุปมีหยังแฟนนี่ผู้บ่าวมีหยัง
มิดเลยเสียหยาไปมิดเลย
เป็นหยังคือไห้เป็นหยังคือไห้ โอ้ถ่ายคนไห้ลง YouTube ได้บ่นี่
มิดเลย
ทางนี้ได้หยังตำบักหุ่งบ่ โอ้จิ้มบักหอยเป็นตาแซ่บเนาะ
อู้ยหอยขี้กระต่ายนะนั่นแซ่บไว้นั่น
บ่ เอาเลยเอาเลย
มีแต่แนวแซ่บ
โอ้ คนขี้ไห้คนขี้ไห้เดี๋ยวไปเบิ่งใน YouTube เด้อ
เจ้าหายแล้ว
ฮู้จักอยู่บ่ฮู้จักช่องอ้ายอยู่บ่
จัก
ฮู้จัก
เอาเบิ่ง เขาแซ่กันดีอยู่
โอ้ ช่องอัน